จากที่เราได้เรียนรู้ปัญญาประดิษฐ์และประเภทของ AI กันไปแล้ว สังเกตกันไหมครับว่า การจะสร้างหรือพัฒนา AI นั้นจำเป็นที่จะต้องมีข้อมูล เพื่อให้ AI สามารถเรียนรู้เพื่อการทำงาน หรือแสดงผลลัพธ์ได้ ดังนั้นข้อมูลจึงเป็นสิ่งสำคัญ และนี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงจำเป็นต้องรู้เรื่องที่ 3 การใช้ข้อมูลร่วมกับปัญญาประดิษฐ์ โดยก่อนที่เราจะมารู้ถึงการใช้ข้อมูลร่วมกับปัญญาประดิษฐ์ เรามารู้ถึงการเตรียมข้อมูลสำหรับปัญญาประดิษฐ์กันก่อนเลยครับ ในการเตรียมข้อมูลสำหรับปัญญาประดิษฐ์ เป็นขั้นตอนที่มุ่งเน้นในการเตรียมและจัดระเบียบข้อมูลให้เหมาะสมและพร้อมใช้งาน สำหรับการใช้ฝึกหรือ Train AI ขั้นตอนที่มีบทบาทสำคัญ ในการสร้างโมเดล AI ให้มีประสิทธิภาพ สามารถทำงานได้อย่างถูกต้องและแม่นยำในสภาพแวดล้อมการทำงานจริง โดยมีขั้นตอนการเตรียมข้อมูลสำหรับปัญญาประดิษฐ์ 5 ขั้นตอนดังต่อไปนี้เลยครับ ขั้นตอนที่ 1 เก็บรวบรวมข้อมูล Data Collection เริ่มต้นด้วยการเก็บรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหา หรือสิ่งที่ต้องการพัฒนา โมเดล AI ข้อมูลที่เราเก็บมาได้สามารถเป็นได้ทั้ง รูปภาพ ข้อความ ข้อมูลเสียง หรือข้อมูลตารางก็เป็นไปได้ครับ ขั้นตอนที่ 2 การทำความสะอาดข้อมูล Data Cleansing เป็นขั้นตอนตรวจสอบข้อมูลเพื่อค้นหาและแก้ไขข้อมูลที่ผิดพลาด เช่น ข้อมูลที่ขาดหาย ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง หรือโดยขั้นตอนการทำความสะอาดข้อมูลนี้ เป็นหน้าที่ของมนุษย์ในการจัดการข้อมูลให้อยู่ในสภาพที่พร้อมนำไปใช้งานกับ AI มากที่สุด ขั้นตอนที่ 3 การแปลงข้อมูล Data Transformation ดำเนินการปรับเปลี่ยนหรือแปลงข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบที่เหมาะสมสำหรับการนำไปใช้ในการฝึกโมเดล AI เช่น การเปลี่ยนข้อมูลรูปภาพ เป็นรูปแบบที่เหมาะสมสำหรับการฝึกโมเดล AI สำหรับการเรียนรู้ของเครื่อง การแปลงข้อมูลตัวเลขให้อยู่ในช่วงค่าที่เหมาะสมเป็นต้น ขั้นตอนที่ 4 การสร้างชุดข้อมูล Dataset ในขั้นตอนนี้ข้อมูลจะถูกแบ่งเป็น 2 ชุดได้แก่ 1. ชุดข้อมูลฝึก AI เรียกว่า Training Dataset คำว่า Training เนี่ยก็หมายถึงการฝึกนั่นเองนะครับ ชุดข้อมูลฝึกใช้สำหรับฝึกโมเดล AI ให้เรียนรู้ข้อมูล และ 2. ชุดข้อมูลทดสอบ Testing Dataset ชุดข้อมูลที่ใช้ในการทดสอบความสามารถของโมเดล AI หลังจากที่ผ่านขั้นตอนการฝึกแล้ว และขั้นตอนที่ 5 ครับ การปรับปรุงคุณภาพข้อมูล Data Enhancement เป็นขั้นตอนสำหรับการเพิ่มความหลากหลายในชุดข้อมูล เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพของโมเดล AI ที่สามารถผ่านการทดสอบจากขั้นตอนที่ 4 ให้มีประสิทธิภาพการทำงานตามมาตรฐานที่กำหนดได้ โดยการปรับปรุงคุณภาพข้อมูลที่นิยมใช้กันก็คือ การเพิ่มข้อมูลหรือ Data Augmentation โดยเป็นการปรับแต่งข้อมูลเดิมที่มีอยู่ เพื่อให้เพิ่มจำนวนข้อมูลให้มีปริมาณเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ